สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี เอส Channel นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ในเกม NinoKuni Crossworlds นะครับ พอดีอ่าคลิปเนี้ย น่าจะเป็นคลิปที่เร็วๆ อีกแล้วนะ <laughs> ใช้คำว่าอีกแล้วนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเคยลงคลิปก่อนเรื่องการอัปเดตของ patch จำได้ปะมันจะมีไอเทมบางอย่างนะเพื่อนที่เพิ่งจะมาขายวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะลงวันที่ ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงแล้วกันนะเพื่อนนะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอัดต่อไปที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะ ก็เบื้องต้นเนี่ย มันจะเป็นร้านค้าอัปเดตนะครับ แต่พวกกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิมนะเพื่อนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ กดรับของกันเหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหม <laughs> ถามเขาว่าใช่ไหมด้วยนะ ก็ใช่ใช่เพื่อนใช่ถูกแล้วฮะ <laughs> ถูกกันนะ ก็คือเดี๋ยวคนก็มากดรับของแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ปกติเนาะ นี่ผมทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ เรื่องการแบบรับของตัวพวกกลุ่มเหรียญ Black Friday นะ เดี๋ยวเข้าคอนเทนต์หลักดีกว่านะครับ ก็คือเรื่องของของใหม่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีของไอเทมตามนี้เลยเพื่อนๆนะ ของใหม่นะ ก็เดี๋ยว เอ่อผมขอไล่ดูแป๊บหนึ่งนะ คือไม่ทำการบ้านไปก่อนนะฮะ เพิ่ง เพิ่งจะมาทำพร้อมเพื่อนนี่แหละนะฮะ ก็อ่ะโอเค คือหน้านี้น่าจะครบแล้วผมลองดูแล้วเบื้องต้นแล้วอ่ะ มาเริ่มต้นอันแรกคือแพ็คขยายกระเป๋าอัญมณีนะครับของ Black Friday นะ ก็จะมีเรื่องของอันนี้เพื่อนปะ คือกระเป๋าอัญมณีบางคนอ่ะเริ่มประสบปัญหาเรื่องการเต็มแล้ว ผมก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ การที่เราฟาร์มใน Chaos บ่อยๆเนี่ยเราได้อัญมณีเยอะนะครับ แล้วก็พวกถุงอัญมณีเงี้ยเยอะ ซึ่งมันต้องไปกองที่จดหมายอ่ะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แก้ปัญหาให้เพื่อนได้ แล้วก็ขยายได้ สามสิบ ช่องนะครับ ราคา สามสิบห้า บาท ซื้อได้ สอง ครั้งก็เท่ากับว่าขยายได้ หกสิบ ช่อง ก็เยอะนะ ไม่น้อยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะ มีนี่เป็นกล่องอ่ะกล่องสุ่มอัญมณีนะครับ ตั้งแต่โอ้ยสามดาวขึ้นไปถึงหกดาวว่ะ เอ้ยเยอะนะ เอาจริงคือขั้นต่ำเงินเพื่อนได้สามดาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สี่ดาวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวคือประมาณสาม สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าดาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ศูนย์จุดสองโอ้โห ก็ ผมว่าโอเคนะ คือจริงๆได้แค่กระเป๋าก็คุ้มแล้วนะครับ อันนี้แอบแอบแถมมาให้ด้วยนะ ผมว่าโอเคเลย กับคนที่แบบ คิดจะเติมอยู่แล้วอะผมว่าอันเนี้ยดีมาก ต่อมาเรื่องของแพ็คกระเป๋า Emergent เพื่อนๆนะฮะ ก็จะมีราคาเท่าเดิมเลยนะ คือ สามสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จะได้แพ็คกระเป๋าของกระเป๋า Emergent เราอะเพิ่มอีก สามสิบ ช่องอันนี้นะครับ ขยาย Emergent สามสิบ ช่องนะ ซื้อได้ สอง ครั้งเหมือนกัน เท่ากับว่าขยายได้ หกสิบ ช่องนะครับ แล้วก็จะมีแถมตั๋วให้ สอง ใบนะ ก็ผมว่าเออันหลังเอามองเป็นของแถมแล้วกันนะเพื่อน ผมว่า สามสิบห้า บาทได้กับ สามสิบ ช่องก็ ถ้าเป็นคนที่เก็บ Emergent เยอะๆก็คงฟินมั้ง แต่ว่าผม ผมก็เคลียร์ได้อะผมอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนที่แบบอยากจะเก็บเยอะๆก็ ก็ลองดูแล้วกัน ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องของแพ็คกล่องนำโชคหายาก Black Friday ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทได้อะไรอ่ะ ได้เงินสามหมื่นแล้วว่า แล้วก็กล่องอันนี้เว้ยเหมือนปะ มันคือกล่องสุ่ม ที่ มีแต่สีฟ้านะครับ และที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมจะบอกนะครับเพื่อนๆคือ rate ทุกอันเท่ากันนะครับไม่มีการที่บอกว่า rate ของอาวุธเยอะสุดนึกออกป่ะบางคนจะบ่นว่าอาวุธมันได้เยอะแล้วมันก็แบบอะไรเงี้ยนั่นใช่ป่ะอันเนี้ยไม่ใช่เพื่อนๆนะฮะ Emergent ก็ rate เท่ากัน อุปกรณ์ก็ rate เท่ากัน ที่สำคัญเลยนะเครื่องประดับและอันนี้เพื่อนๆเนี่ย เครื่องประดับพาหนะ ก็ยัง rate เท่ากัน นึกออกไหม อันนี้หายากนะผมบอกเลย ถือว่าหายากแล้วก็อันนี้ถามว่าฟินไหมถ้า ถ้าเพื่อนได้ของที่แบบ พื้นฟ้าที่อยากได้เอางี้กันพื้นฟ้าที่อยากได้นะครับอย่างถ้าเกิดคุณจะไปเอาแบบเติมแพ็คปกติของพวกสัตว์พวกนี้มัน สองพันเก้าร้อย นึกออกปะอันนี้เจ็ดร้อยกว่าคุณมีโอกาสได้แล้วนะครับแล้วก็อย่างพวกนี้เองก็มันไม่มีไม่มีการเปิดได้นึกออกปะเพื่อนต้องไปไปเติมแบบ ไปเติมซื้อตัวสุ่มแล้วก็หาเอาอะซึ่งอันนี้ผมว่ามันตอบโจทย์นะ มันเป็นแพ็คที่สามารถทำให้คุณอะ ได้ของฟ้าได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะโหจริงเยอะเลยนะ และที่สำคัญเลยไม่ใช่ซื้อแค่อันเดียวนะครับเพื่อนๆซื้อได้ห้าอันเลยอ่ะ อันเนี้ยดีอ่ะผมบอกเลยอันเนี้ยดี แหลมเลยแหละอันนี้แหลมเลยอ่ะพูด <laughs> พูดคำนี้เลยผมพูดว่าแหลมเลยอันเนี้ยใช้ได้เลยนะครับอันนี้ใช้ได้เลย คุ้มจัดนะฮะต่อมาเรื่องของแพ็คสุ่มเลือก Black Friday นะครับราคาสามสี่เก้า ได้ห้าสิบใบแบบเลือกได้ผมว่า อันนี้ก็ถูกนะเอาจริงๆผมว่านี้ถูกนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายประมาณเจ็ดร้อยบาทใช่ไหมได้ร้อยใบนะครับตกใบละเจ็ดบาทเองอะ จำได้ป่ะก่อนที่ผมเคยพูดกับเพื่อนว่าใบละยี่สิบบาทใบละยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันกลับมาแล้วเพื่อนใบละเจ็ดบาท คนที่จะหาตัวสุ่มไว้เก็บรอเอาแบบ Imagine ใหม่ๆหรือพวกอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ย เป็นตัวเลือกที่ดีมากเอาพูดจริงนะ ดีเลยอะ ต้องจัดนะซื้อได้แค่ครั้งเดียวด้วยเออ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าไอ้เจ็ดร้อยบาทได้ได้สองร้อยนึงใช่ปะไม่ใช่แล้วเพื่อนๆได้แค่ห้าสิบอันนะเพราะว่าเขาจำกัดการซื้อหนึ่งครั้งเขาเพราะมันถูกจริงๆอ่ะผมเป็นคนผมเล่นมาตลอดอ่ะผมรู้ว่าราคานี้คือถูกอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะอ่ะว่าไปฮะ ต่อมาแพ็คของสัตว์เลี้ยงสิบใบนะครับสี่เจ็ดเก้า อันนี้ก็ถูก เอางี้ผมขอเทียบดูดีกว่านี่ค่าสี่เจ็ดเก้าใช่ไหมได้สิบใบนะครับผมขอเทียบดูแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นแพ็คปกติของเขานะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูดิ สิบใบพันสี่อ่ะเมื่อกี้สี่เจ็ดเก้าอ่ะ โอ้โหมันถูกกว่าเท่าไหร่วะเนี่ยถูกกว่าสามสองสามเท่าอ่ะ นึกออกปะคือเพื่อนๆซื้อไอ้สิบใบนู้นอ่ะเท่ากับนี้อันเดียวอ่ะ คือเอา <laughs> ออกมาเลย คือถ้าอันเนี้ยขายได้เยอะอันนั้นไม่ต้องขายแล้วจริงๆอันนี้คุ้มจัดเลยอ่ะสี่เจ็ดเก้าคือคุ้มจัดเลยอันนี้ก็เทกระจาดเลยนะเนี่ย เขาจัดแบบลดราคาแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ้าวพูดจริงลดเยอะจริง เออเอาเอาอีกคนที่จะเติมนะผมว่า ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะเอาจริง <laughs> เอาจริงๆนะคือ จากครั้งก่อนที่ผมบอกเพื่อนๆว่าคือผมเฉยๆเนอะป่ะแพ็คไอ้สองอันที่ก่อนซื้อเอามาให้เราดูอะผมว่ามันก็เฉยๆมากอะแต่เนี้ย ผมว้าวตั้งแต่อันนี้แหละเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทได้พื้นฟ้าว้าวนะ มาเจอใบละเจ็ดบาทว้าวแล้ว มาเจอไอ้นี่อีก โอ้โหถูกเข้าไปใหญ่อะ ดูให้หมด แพ็คสุดท้ายแล้วนะฮะ ชื่อว่าแพ็คไดอาร์นำโชค Black Friday เพื่อนนะฮะก็ราคาเจ็ดสองเก้าซื้อได้สองครั้งนะได้กล่องอะไรเอ่ยมาอันนึงกับ Energy Drink สามแล้วก็ Sweet Drink สองนะอันนี้เพื่อนไม่ต้องมองมันนะของแถมไปเลยไม่ต้องมองนะฮะมองแค่นี้ อ่ะ มาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง อันแรกโอกาสได้เยอะสุดคือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออันนี้คือเจ้ากล่องไดอาร์เก้าศูนย์ห้าหมายความว่าคุณจ่ายเงินเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทคุณได้ไดอาร์ขั้นต่ำคือเก้าร้อยไดอาร์อยู่แล้วนึกออกไหม งั้นผมขอลองเทียบนะนี่อันนี้เจ็ดสองเก้าใช่ปะ ได้เก้าศูนย์ห้าไดอาร์นะผมขอลองดูร้านไดอาร์เลย เทียบกันแบบ แป๊บหนึ่ง <laughs> แวะแป๊บ เทียบกันให้ดูเลย เจ็ดสองเก้าได้เก้าศูนย์ห้าเนี่ยปะ เจ็ดสองเก้าได้เก้าศูนย์ห้าคือขั้นต่ำอ่ะคุณได้นี้อยู่แล้วเพื่อนนะครับคุณได้ซื้อเนี่ยอยู่แล้วนะครับแต่ที่มันสำคัญแล้วมันพิเศษกว่าเนี่ยเพราะว่ามันออกมาแล้วไง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ คือที่สำคัญเลยเนี่ยสมมุติว่าคุณสามารถขยับช่องได้สมมติว่าคุณโชคดีนิดนึงนะขยับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ได้เก้าศูนย์ห้าบวกสองสี่ห้านะครับได้แถมฟรีมาอีกนึกออกปะ กับคนที่คุณจะเติมเพื่อซื้อไดอาร์นะแพ็คที่เป็นแพ็คที่แบบคุ้มมากๆเลยผมพูดจริงๆนะ คือสุดสุดอะ สุดเลยนะครับก่อนนี้มันมีแพ็คคูณสองก็จริงนะแต่ว่า ก็มันหมดไปแล้วไงนึกออกปะ <laughs> หมดไปแล้วนะก็ดูอันนี้แล้วกันอันนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือได้อีกสองร้อยสิบห้าไดอาร์นะครับแล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นเก้าศูนย์ห้าบวกอีกเก้าศูนย์ห้านะ เท่าตัวนะครับคูณสองนะเท่ากับว่าคุณซื้อได้แบบราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเนี่ย คือหมายความว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณมีโอกาสได้ไดอาร์แบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอ้ยลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเท่าตัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเก้าสี่ห้าครับสิบสอง สิบสองเนี่ยเพิ่มมานิดนึงเพิ่มมาเยอะนะเพิ่มมาสี่สิบไดอาร์ไม่เยอะอ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เก้าศูนย์ห้าบวก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าไดอาร์นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ เริ่มน้อยแล้วอันนี้ สองพันเจ็ดร้อยไดอาร์บวกเก้าศูนย์ห้านะครับแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากมากเลยได้สองแปดสี่ห้า เก้าศูนย์ห้า โอกาสสุดท้ายเลย ศูนย์จุดหก โคตรยาก ดู หกพันห้าร้อย ไดอาร์เพื่อนๆโหถ้าได้อันนี้มานี่คือแบบ กินเต็ม <laughs> กินเต็มอ่ะจริง โอ้ อ้าว ลองดูเพื่อนๆ ผมว่าราคาดีกับคนที่ซื้อได้อ่ะนะราคาดีเอาว่า แพ็คที่เขาจัดให้คุณมาอันนี้สุดทุกทางเลยพัฒนาตัวละครอันนี้จีดีมากเลยอยากสุ่มอันนี้ถูกจัดเลยอยากได้หาอยากหาสัตว์เลี้ยงใช่ป่ะ ก็อันนี้ถูกมาก อยากเติมไดอาอ่ะพี่ก็จัดให้น้อง <laughs> คือมันครบหมดแล้วอ่ะจริงๆนะอันนี้ไอ้แพ็คเดิมเนอะใช่ไหมเออแพ็คป่ะอันนี้อ่ะดูง่ายเลย สิบใบ สุ่มอีก อันนี้กี่ใบอ่ะยี่สิบอ่ะสิบใบ เอางี้ เอาแบบดวงดีจัดๆเลยนะ แบบโหเปิดได้สิบใบด้วย อันเนี้ย ยี่สิบใบสองเก้าเก้า อันเนี้ยห้าสิบใบสามสี่เก้า ดูแบบ ด้วยหางตาเลยนะ ยังไงนี้ก็ถูกกว่าเพื่อน ไม่ต้องลุ้นด้วย เอาจริง ไม่ต้องลุ้นเลย อันนี้ลุ้นอีก จบๆเลยแพ็คเนี้ย ถ้าก็ว่าไอ้สองแพ็คเนี้ยปิดผนึกเลย อืมเลื่อนไป เนี่ย แก๊งเนี้ยเลือกเอา นะครับ ถ้าอยากได้กระเป๋าสองอันเนี้ยโอเคเลย แต่ถ้าคุณจะพัฒนาตัวละครเนี่ย พวกเนี้ย สุดทุกอัน อ่ะผมบอกเลยสุดทุกอัน น่าโดนทุกอันนะครับ อ่ะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วมั้งประมาณนี้แหละ น่าจะไม่มีแล้วเพื่อนผมว่าแค่นี้แหละนะครับบุยนี้ไม่ซื้อดีกว่า ฟืบอ่ะโอเค ผมว่า อัปเดตไวๆ อืมผมว่าอัปเดตไวๆประมาณนี้เพื่อนนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วแหละ ก็ลองดูแล้วกันร้านค้า ผมว่าเขาทำการบ้านมันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยนะ กับคนที่จะเติมก็ ก็จัดได้เลยไม่ต้องลังเลนะครับ สุดได้เลย อ่ะผมบอกเลยสุดได้เลยนะเพื่อนๆก็ คงประมาณนี้เพื่อนนะครับ ก็คงรีวิวครบถ้วนแล้ว มันจะมีแค่ร้านค้าอัปเดตนะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยไม่มีเลยนะ เพื่อนบอกก่อนไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยมารีวิวแค่นี้นะ ส่วนคนที่คิดว่าจะเติม อ่ะผมบอกเลยที่บอกเมื่อกี้นะว่า ของทุกอันในร้านค้าตอนนี้ที่เราเอาเข้ามานะครับ มันสุดทุกสายเลย ถ้าเกิดคุณจะพัฒนาด้านไหนอ่ะ มัน ราคามันดีหมดอ่ะ เอางี้ก่อน ราคามันดีหมด มันไปได้หมดเลยนะ ก็ลองดูแล้วกัน หวังว่า ข้อมูลที่ผมทำมาตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนในการตัดสินใจนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปอะผมรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด sub ผมด้วยเป็นกำลังใจผมหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมกดตัว กระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะสุดท้ายเลยอย่าลืมกดตัวของ like sub คอมเมนต์ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่ากดไลค์แล้วก็ sub แฟนเพจผมด้วยนะ เออแฟนเพจผมนี่แหละ เพราะว่าคนไม่ค่อยกดไลค์เลยนะฮะ ช่วยนิดนึงนะ <laughs> ช่วยกันดันนิดนึงมือขยันหน่อยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเลยมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามได้ดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะ ยังไงก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปของผมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวที่บอกไปเนอะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ป่ะใช่ป่ะ เออศุกร์นี้มั้ง เออ เดี๋ยวมันจะมีคอมมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่ไปถึงบางนามั้ง เดี๋ยวผมว่าจะไปดูคอมเหมือนกัน จะได้จัดมาเพิ่มนะ <laughs> ไม่จัดเพิ่มหรอกต้องจัดใหม่แหละ อันนี้มันผมอ่านในโน้ตบุ๊กไงกระตุกกระตุกบ้างอะไรบ้างนะฮะ ไม่ไหวแล้วต้องจัดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมว่าก็ไปดูในงานนี้แหละ ถ้าเกิดมันมีแหลมๆราคาดีๆ โปรโดนๆก็ก็จบเลยปิดที่งานนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงก็ถ้าเกิดใครไปก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ แชร์บอกกันด้วยนะฮะเผื่อจะได้ <laughs> เผื่อจะได้รู้โปรที่มันดีๆนึกออกว่ามันคงใหญ่อะผมคงดูไม่หมดหรอกมั้งโอ้อะ ยังไงก็เดี๋ยวอ่ะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ดูว่าเป็นเกมอะไรแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม